สวัสดีครับ นี่คือรายการ empeo Podcast รวบรวมเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับ เอช อาร์ ที่เราอยากให้คุณรู้ หลายๆ องค์กรกำลังเผชิญกับปัญหาพนักงานมาทำงานสาย และยิ่งเป็นปัญหามากขึ้นอีก ถ้าธุรกิจหรืองานของคุณเนี่ยอาจจะต้องการเน้นเรื่องความตรงต่อเวลา เช่นการให้บริการลูกค้า การเปิดหน้าร้านการมาสายเนี่ยย่อมส่งผลต่อทั้งองค์กรและเพื่อนร่วมงานอย่างแน่นอน บ่อยครั้งที่คุณเองในฐานะ เอช อาร์ เนี่ยก็อาจจะรู้ปัญหานี้อยู่แล้ว แต่ด้วยงานหลายๆอย่างที่ถาโถมเข้ามานั้น อาจจะทำให้คุณเมินเฉยต่อปัญหาเล็กน้อยอย่างการมาสายได้ สุดท้ายสิ่งที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเนี่ยอาจจะก่อปัญหาใหญ่ให้กับองค์กรของคุณในภายหลังก็เป็นไปได้นะครับเป็นเรื่องจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราทุกคนเคยมาทำงานสาย โดยเฉพาะในกรุงเทพที่เราทราบกันดีว่าการจราจรสาหัสขนาดไหน แม้ว่าการมาสายเพียงไม่กี่นาทีในบางครั้งอาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรมาก แต่หากพนักงานในบริษัทของคุณเริ่มที่จะมาสายเป็นประจำแล้วแล้วก็ แม้เพียงแค่ไม่กี่นาที อาจจะถึงเวลาที่คุณต้องเริ่มให้ความใส่ใจกับพนักงานคนนี้แล้วมาดูกันดีกว่าว่าการทำงานสายจะส่งผลกระทบต่ออะไรบ้าง หนึ่ง ประสิทธิภาพการทำงานที่ลดลง เชื่อหรือไม่ว่าหากอยู่ดีๆพนักงานคนหนึ่งเริ่มที่จะมาสาย การมาสายอาจเป็นปัจจัยแรกๆที่ช่วยทำให้คุณมองเห็นสัญญาณอะไรบางอย่าง ส่วนมากแล้วเนี่ยพนักงานที่มาตรงต่อเวลานั้นมักจะมาพร้อมกับความกระตือรือร้นที่มากกว่านอกจากนี้การมาสายเล็กๆน้อยๆอาจจะดูผิวเผินอาจจะไม่มีอะไร แต่ถ้าคำนวณในเวลาที่มาสายเอามารวมกันในแต่ละปีเนี่ยมันอาจจะมากกว่าที่คุณคิด สอง ส่งผลเสียต่อทีมเวิร์ก ถ้ามีพนักงานคนหนึ่งมาสายบ่อยๆและบริษัทไม่มีการจัดการอะไรเลย พนักงานที่มาตรงต่อเวลาก็จะรู้สึกว่าเขาโดนเอาเปรียบ ยิ่งถ้าเป็นงานที่ต้องทำงานร่วมกันเนี่ยสุดท้ายการทำงานร่วมกันก็จะเป็นไปได้ยากกว่าเดิมด้วยนะ ซ้ำร้ายหากพนักงานที่มาตรงต่อเวลารู้สึกว่าบริษัทเนี่ยไม่ได้มีการเอาจริงเอาจังเกี่ยวกับพนักงานคนนั้นๆเนี่ยพนักงานคนอื่นก็มีแนวโน้มที่จะมาสายด้วยเช่นกัน สาม ลูกค้าไม่พอใจ บริษัทเกือบทุกที่ย่อมมีเวลาเปิดและปิดให้บริการกับลูกค้า ลูกค้าก็คาดหวังเหมือนกันที่จะได้ซื้อสินค้าหรือรับบริการอย่างทันท่วงที ในกรณีที่มีทีมงานหลายคนเนี่ยก็อาจจะยังไม่กระทบกับความพึงพอใจของลูกค้าสักเท่าไหร่ แต่ถ้าหากพนักงานมีเพียงคนเดียวแล้วคนคนนั้นน่ะมาสาย แน่นอนแล้วว่าลูกค้าเนี่ยต้องรอนานร้อยทั้งร้อยเลยลูกค้าก็คงได้รับประสบการณ์ที่ไม่ดีเท่าไหร่ และเขาอาจจะเปลี่ยนใจไปใช้สินค้าจากเจ้าอื่นด้วยเช่นกัน คุณคงจะพอเห็นแล้วว่าทำไมปัญหาพนักงานมาทำงานสายเนี่ยถึงไม่ควรปล่อยละเลยไว้ และควรจะจัดการอย่างเร่งด่วนที่สุด เราเข้าใจดีว่าโดยมากแล้วปัญหานี้ขึ้นอยู่กับตัวบุคคล แต่ในส่วนของ เอช อาร์ เนี่ยก็ยังมีสิ่งที่สามารถแก้ไขได้นะครับ หนึ่ง กำหนดเวลาเข้าออกงานและประกาศให้ชัดเจน หลายต่อหลายองค์กรโดยเฉพาะบริษัทเล็กๆแบบ เอส เอ็ม อี เนี่ยอาจจะไม่ได้มีการกำหนดให้ชัดเจน และถือว่าบางอย่างอาจจะสามารถอลุ่มอล่วยได้ แต่เราแนะนำว่าการกำหนดนโยบายเนี่ยจะช่วยให้คุณลดเวลาในการจัดการปัญหาเหล่านี้ไปได้ โดยอาจจะมีตั้งแต่เรื่องของเวลาเข้าออกที่สามารถให้ทุกคนเข้าใจตรงกันว่านี่แหละคือเวลาเริ่มงาน นโยบายที่พูดถึงผลกระทบเมื่อพนักงานมาสาย กรณีที่มีเหตุจำเป็นต้องมาสายต้องรายงานโดยตรงต่อใครบ้าง และมีเหตุอะไรที่สามารถอนุโลมได้บ้าง สอง ใส่ใจกับพฤติกรรมในช่วงทดลองงาน ระยะเวลาทดลองงาน สาม เดือน เป็นเวลามากเพียงพอที่คุณจะได้ทำการเรียนรู้ถึงพฤติกรรมโดยทั่วไปของพนักงาน หากคุณเริ่มเห็นพฤติกรรมมาสาย แต่ว่าไม่มีการตักเตือนให้ปรับปรุงตั้งแต่ต้น และยังปล่อยให้ปัญหานี้เกิดขึ้นในช่วงที่บรรจุมาเป็นพนักงานแล้วเนี่ยรับรองได้เลยว่าการแก้ไขในภายหลังเนี่ยจะยากขึ้นอย่างแน่นอน ดังนั้นถ้าเราลองหันมาให้ความใส่ใจกับช่วงเวลาทดลองงาน และหากพฤติกรรมไม่เหมาะสมแล้วก็อย่ากลัวว่าจะขาดคนทำงาน เพราะการทำงานร่วมกับคนที่ไม่ใช่นั้นยากกว่าการหาคนใหม่แน่นอน สาม หาระบบมาจัดการแทร็กเวลาเข้าออกงาน อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้พนักงานไม่กลัวที่จะมาสาย เพราะว่าระบบบันทึกเวลาเข้าออกของบริษัทนั้นไม่มีประสิทธิภาพ หลายๆที่อาจจะเป็นเพียงแค่การใช้ใบลงเวลา หรือที่แย่กว่านั้นก็คือไม่มีการใช้เครื่องมืออะไรเลย ใช้ดูเวลาวันต่อวันเพียงเท่านั้น ลองหาโปรแกรมจำพวก เอช อาร์ หรือเครื่องสแกนใบหน้าและลายนิ้วมือมาใช้กันดูครับนอกจากจะเชื่อถือได้ถึงความถูกต้องของเวลาแล้วเนี่ย การเรียกดูเวลาย้อนหลังเนี่ยก็สามารถทำได้สะดวกอีกด้วย สี่ พูดคุยทันที อย่ารอจนกว่าคุณหรือหัวหน้าจะรู้สึกโกรธหรือรำคาญใจจากปัญหานี้ เพราะนั่นหมายความว่าคนอื่นๆในทีมอาจจะทนไม่ได้แล้วก็เป็นไปได้นะครับ พูดคุยเพื่อรับรู้ถึงปัญหาของพนักงานที่มาสายทันที เพื่อไม่ให้ปัญหาลุกลามบานปลายทำให้พนักงานเข้าใจว่าเวลาที่ควรพร้อมสำหรับทำงานคือเวลาเข้างาน และหาทางออกของปัญหาร่วมกันหากมีเหตุผลที่ดีเพียงพอ นอกจากนี้การเรียกคุยยังทำให้พนักงานที่มาสายรู้ตัวด้วยว่าหัวหน้าอย่างคุณเนี่ยไม่ได้ปล่อยละเลยลูกน้องไปนะครับ ห้า จัดการคนที่มาสายอย่างจริงจัง สำหรับคนที่ไม่มีเหตุผลในการมาสายที่เพียงพอ และยังทำพฤติกรรมมาสายอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าคุณจะตักเตือนแล้วก็ตาม หรือปฏิบัติตามสี่ขั้นตอนนี้ที่เราแนะนำไป อาจจะถึงเวลาที่ต้องใช้ไม้แข็งในการจัดการโดยการออกใบเตือน เพื่อให้รู้ว่าการมาสายเป็นพฤติกรรมที่ เอช อาร์ อย่างคุณจะไม่ปล่อยไว้ และการจัดการตามนโยบายของบริษัทที่คุณได้ประกาศไว้อย่างจริงจังต่อไป อย่างไรก็ตามเนี่ยถึงแม้ว่าการมาสายจะเป็นพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ในการทำงาน แต่หากพนักงานของคุณมีเหตุที่จำเป็นจริงๆ และการทำงานก็ยังทำได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแล้วแล้วก็การพูดคุยและหาทางออกให้กับพนักงานคนนั้นก็เป็นทางเลือกที่เข้าท่าด้วยเช่นกัน สุดท้ายก็อย่าลืมอธิบายให้คนอื่นๆในทีมเนี่ยเข้าใจตรงกันก็จะช่วยให้การทำงานเป็นไปได้อย่างราบรื่นด้วยเช่นกันนะครับ ขอบคุณที่รับฟัง empeo Podcast อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับเทคนิคดีๆจาก empeo สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ